นะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู จริงๆแล้วไม่อยากแกะเลยแต่วันนี้อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูพระรอด จริงๆนะครับมาดูที่หน้าผากเนี่ยจะมีเส้นน้ำตกเล็กๆนะครับจะอยู่ที่หน้าผากเนี่ยจะมีนะฮะเนี่ย ถ้าสังเกตส่องจากกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆจะขยายให้ดูนะอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นที่ชัดเจนนะ นี่นะครับ จะมีเส้นน้ำตกที่หน้าผากนี่เลยจุดสำคัญ อีกจุดหนึ่งก็ที่เกศปลายเกศเนี่ยนะไม่เหมือนพระรอดนี่เกศจะไม่เต็มนะจะแบบ จะเอียงไปแถบหนึ่งติดเหมือนครึ่งเสี้ยวนะฮะสังเกตเดี๋ยวผมจะพลิกให้ดู คือสังเกตที่เกศนะฮะถ้าติดเต็มๆแล้วก็เนี่ยฮะปลายก็จะคมมากนะฮะแหลม นะฮะ ไม่เหมือนฝาชีนะเนี่ยดูติดก็จะเอียงไปแถบนี้จะไม่ค่อยติดนะฮะเฉพาะเกศพระรอดนะ ส่วนเส้นน้ำตกทั่วไปที่ดูกันก็ดูกันได้แต่ว่าจริงๆแล้วเส้นน้ำตกเนี่ย ไม่ชนใบหูนะฮะจะไม่ชนใบหู แต่ มาสังเกตนะครับเส้นจริงๆแล้วจากตรงนี้จะแป้วอยู่ตรงกลางจะไม่ติดกันมาตรงนี้จะแป้วเหมือนเบียดเหมือนไม่ติดนะฮะเส้นน้ำตกที่มานี่นะครับ ส่วนหูด้านนี้ก็จะ คล้ายๆขอเบ็ดนะฮะสังเกตนะ ฮะ แต่องค์นี้เป็นพระที่สวยนะฮะเป็นพระที่สวยเดี๋ยวผมจะให้ท่านดูรายละเอียดได้นี่ครับบางท่านจะไม่เห็นบางองค์จะไม่เห็นแต่องค์นี้ จะเห็นว่าติดได้ชัดจึงอยากจะเอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมชมนะดูนี่นะฮะ ข้างหูนี่จะมีเส้น เนี่ยครับเป็นรอยเส้นเนี่ยครับ มีอยู่เส้นหนึ่งนี่เห็นไหมคมมากเลยเนี่ยข้างหูนี่เส้นนี้สำคัญนะฮะจริงๆแล้วต้องติดแล้วก็ต้องคมแต่พระองค์นี้ติดได้เต็มที่นะฮะติดได้เต็มที่นะฮะ สังเกตนะครับโปรดสังเกตนิดหนึ่ง ส่วน ใบ มาดูลายต่อไปก็คือ ดีกว่าโพตรงนี้ ใบโพนะฮะ ใบโพจะเป็นแท่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมใบโพตรงนี้จะเรียงกันแต่ว่าเหมือน เป็นแท่งขึ้นมานะฮะเนี่ยใบโพ ส่วน ดูที่นิ้วโป้ต่อไปเราพูดผมจะพูดง่ายๆนิ้วโป้นะฮะนิ้วโป้ของพระที่มือมาประทับที่หัวเข่านิ้วโป้ตรงนี้จะเป็นรอยแบบโดนเหมือนโดนตัดไปนะครับเนี่ย ก็ค่อยๆชมกันไปอาจจะเคลื่อนไหวมั่งนิดหน่อย ไม่รู้ว่าจะอธิบายถูกเปล่าจะอายพี่เบิ้มหรือเปล่าไม่รู้ว่าอธิบายพระรอดไปนี่เดี๋ยวเกิดไม่ตรงประเด็นนะฮะแต่ว่าเอาเป็นความรู้เล็กน้อยจากที่ผมเท่าที่ผมได้รู้ผมก็จะมาอธิบายท่านผู้ชมนี่ฮะแต่ทำจริงแล้วนิ้วโป้เนี่ยจะมีเหมือนรอยตัดนะฮะสังเกตนะฮะเนี่ยเป็นรอยตัด นี่คือพระรอดพิมพ์ใหญ่นะฮะ ส่วนเส้นฝ่าเท้าอ่ะนะครับเส้นฝ่าเท้าเนี่ยก็จะแตกนะครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าแตกยังไง เนี่ย ตรงฝ่าเท้าตรงนี้จะเป็นเส้นแตกเหมือนปากอ้าปากอ้าเหมือนปากตะขาบนะครับนี่สังเกตค่อยๆพิจารณาไปนะฮะเป็นความรู้นะดินก็จะไม่มีเม็ดกรวดที่มันขึ้นนะหรือว่าผดสิวที่เป็นผดไม่ได้นะฮะเนื้อพระกุเนี่ยเป็นพันปีหลายๆร้อยปีไม่ว่าจะเป็นซุ้มกอเป็นนางพญาเป็นพระผงสุพรรณนะ เม็ดที่เกิดเป็นเม็ดเม็ดเป็นผดเป็นสิวไม่ได้นะฮะอันนี้คือเป็นความรู้เคล็ดลับนะในการพิจารณานะครับ ส่วนเส้นน้ำตกเส้นนี้ก็สำคัญน้ำตกจาก ใต้ข้อศอกใต้แขนเส้นนี้นะครับ จะแตกมาทะลุมาที่ แตกอ้าแตกนะครับจะแตกแล้วก็ทะลุมาถึงฐานด้านล่างเลยตั้งแต่ใต้ข้อศอกนะทะลุถึงฐาน นี่ครับใต้ข้อศอกทะลุมาถึงนี่ มาชนสารฐานข้างล่างนี่นะครับ นี่สำคัญเส้นนี้จะคม เดี๋ยวนะมันจะไม่ชัดอยากให้ท่านผู้ชมชมชัดๆนี่ก็คือ เส้นน้ำตกนะฐานด้านล่างนี่จะมี4ชั้นนะฮะ ฐานนี่จะเป็นฐาน ปางสะดุ้งมานะขัดตมาดเพชรแต่ว่าฐานนี่จะมี4ชั้น นะแต่เส้นน้ำตกเนี่ยจะทะลุจากใต้ข้อศอกนี่ทะลุมาถึงนี่ แล้วก็มาดูชัดๆเลยตรงนี้จะเป็นเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะฮะ ไม่เห็นเดี๋ยวนะ ไม่คมจะให้เห็นคมๆนี่ครับ ตรงนี้จะชัดมากเลยนะเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดู เส้นน้ำตกที่ลงมาจากใต้ข้อศอกทะลุมาถึงฐานเลยนะ นอกจากทะลุใต้หัวเข่ามาแล้วตรงนี้ก็จะแตก เป็นเส้นเล็กๆนะครับสองเส้นบางๆนะฮะ มีถึง3เส้นนะ เดี๋ยวผมขยายเห็นนี่ครับที่จะมาชนสารฐานนี่นะ อันนี้ก็ คือจริงๆแล้วตรงผ้าทิพย์ตรงนี้ก็จะเป็นแท่งเขาเรียกว่าผ้าทิพย์แล้วกันตรงนี้จะเป็นเส้นนะ เส้นผ้าทิพย์เนี่ยจะเป็นเหลี่ยมนะแท่งเหลี่ยมนี่นะฮะ นี่ตรงนี้เขาเรียกผ้าทิพย์ คือก็จึงเป็นรอยแกะจากพิมพ์นะครับ นี่คือพระรอดนะพระรอดกู่วัดมหาวันพิมพ์ใหญ่ซึ่งหายากมากส่วนก้านโพเนี่ยนะครับเราก็จะดูความคมแล้วลายลักษณ์ต่างๆที่ผมอธิบายนะ พระองค์นี้เป็นพระที่มีความงดงามและเป็นพระช้างเผือกนะ ซึ่งไม่อยู่ในวงการนะแต่อยู่ในคอผู้สะสมที่ตกทอดกันมานะฮะ ก็นำมาให้ที่สถาบันด้านหลังนี่นะครับอันนี้พิเศษนี่ สามารถคุยได้เป็นแร่เม็ดหนึ่งเลยนะครับติดอยู่ข้างในเป็นคราบเขียวอันนี้เหลืองนะฮะเหลืองข้างนอกเราดูผิวเหลืองแต่ข้างในเป็นสีเขียวเขาเรียกพระเขียวคราบเหลืองนะครับนี่ มาดูด้านก้นด้านก้นพระรอดทุกองค์จะมีรอยพับนะฮะจะไม่มีร่องรอยของการหยิกนะฮะเป็นรอยพับเนี่ยฮะ ด้านก้นของพระ ชัดไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรอยพับรอยครูดออกจากแม่พิมพ์นะฮะแต่ไม่ใช่เป็นรอยหยิกแต่ถ้าเกิด หากเป็นพิมพ์กลางนะครับรอยพับจะหนากว่าพิมพ์อื่นๆอย่างเห็นได้ชัดถ้าเป็นพิมพ์กลางนะครับรอยพับจะหนา อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับบางคนก็พิจารณาตามเส้นรอยครูดของแม่พิมพ์นะแต่วันนี้ผมจะชี้ให้เห็นชัดๆว่า จุดเล็กจุดน้อยต่างๆนะฮะเป็นข้อสำคัญ นะแล้วก็เป็นความรู้นะฮะ เป็นเคล็ดลับบางท่านมีพระอยู่ที่บ้านหยิบมาดูได้นะเป็นว่าดูอย่างไรนะครับนี่คือพระรอดพิมพ์ใหญ่ นะ นี่ก็คือล่าสุดนะฮะเพิ่งซื้อได้สัปดาห์ประมาณ2สัปดาห์แล้วไม่ประมาณ10วันได้แล้ว นะนี่ก็นำมาให้เราเช่าที่สถาบันรับรองและตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทย นะฮะ อันนี้ก็ซื้อในราคาที่ค่อนข้างสูงนะ ก็ซื้อ10 กว่าล้านนะครับถ้าท่านใดมีพระแบบนี้ไม่ต้องถามนะว่าผมขายเท่าไหร่และขายใครท่านมีพระแบบนี้มาขายมาให้เราเช่าได้เลยที่สถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคล นี่คือความมาตรฐานของบัตรนะฮะที่ออกไป พอออกไปแล้วแท้แล้วซื้อไหมซื้อตามราคาซื้อตามความงามซื้อตามลักษณะของพระสภาพพระ สวยซื้อแพง กลางๆซื้อราคาสากลนะฮะไม่สวยก็ซื้อตามสภาพ ต้องโปรดเข้าใจบางท่านนำพระเครื่องมานะครับมาให้เราเช่าบางองค์ นะครับก็ไม่เข้าตามหลักสากลที่มาตรฐานเขาเล่นนะครับไม่มีราคาก็เห็นใจนะครับบางคนต้องเข้าใจและก็ต้องยอมรับความจริงให้ได้ เพราะว่าในการสะสมพระเครื่องได้มาตรฐานถูกทิศถูกทาง